เพิ่นพากันนอนตื่นสวย กูว่าแต่ดี กูไป กูถามผู้ใดกายกูก็ถาม จนกูได้ไปห้องเอิ้น ตื่นสวยทั้งสามคนพ่อแม่อีรถ สิบโมง
นอนดึกหรือเปล่า
น่าจะใช่ดูมวย
เอ
กูก็ไป ขนาดตวมเนาะบาดยังไง
อย่านมึงย่าน
สองมือสองมือกูบ่เห็นหน้าพ่อกับแม่เอา ตั้งที่อยู่เฮือนมองนี่ อันนั้นไม่รู้จ้ะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกอันที่ไม่รู้ว่าเขายังเล่นไหม
เออ
พอไปถามว่า
ทำจมูกที่ เอส แอล ซี ค่ะ
ถือบ่ยายโอ้ยว่าได้เล่นพ่อบา
นางบีอยู่สุรินทร์จ้า ทุกคนนางบีอยู่สุรินทร์นะคะณตอนนี้
ว่าออกไปแจกเว้ยปุ๋ยทานเออคือสีแมน
เอา เออ ทรงลินลี่แมนบอย้าย อะไรคะทรงลินลี่เอ้ย อีอย่างทรงลินลี่
พี่เต้าอยู่ในห้องจ้า
หมายถึงอะไรคะ
สวยขึ้นเด้อนางบี
ขอบคุณค่ะ ให้มันอยู่ก่อนเราเห็นนางบีทุกวันทุกวันแหละว่าเจ้าขา
เดี๋ยวก็ยุบเดี๋ยวก็ยุบ
คอยติดเบิ้งลูกซ้ายเจ้าขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมันก็ยุบแหละ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆยุบ ยุบ ยุบ ยุบไปเรื่อยๆ
ทรงจมูกเขาว่าทรงจมูกลิลลี่
มูเมน ไม่ใช่ reference ของนางบีเป็น อ่า
โอ้
หญิงสาวชาวรัสเซีย นางบีไม่รู้หรอกนางบีเพิ่งรู้วันนี้ว่าคนนั้นน่ะ เขาเป็นคนรัสเซีย reference ที่กลัวไปให้หมอเบิ้งน่ะ
ใคร ผู้หญิง
ที่ทรงจมูกเขาอะ
ผู้หญิง reference different โอ้ผิดหรือเปล่า
เออดิ
different
เออมึงเมาถือ ยุบละปังแน่ถาเบิงอืมเจ้านี่อวยนางบีเด้นี
อันตี้ทำบ้าง
่
ยืมซี่โครงหน่อย
คุณปุ๋ยบอกว่าแม่ขอกำลังใจแน่หนูอกหัก
ไปไตอึง
ไปไปใส่
อาตี้บอกได้เลยว่า
เออ
ถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้ คุณจะลืมเรื่องเศร้าๆเรื่องทุกข์เพราะว่าคุณจะโฟกัสแค่เห็ดแค่อึ่งแค่กบ โอ้โหอึ่งหลายเห็ดหลายเอาจริงๆ
มึงไปไปจับบ่มือนี้ ตอนนี้นะไปละ
อีอ้วนไปตีสามเมื่อคืนกูไปตีสี่แต่กบพอออกเมื่อคืนยอมรับว่าตกหนักแต่ไม่ออก แต่วันนี้พวกเดี๋ยวพวกกูนัดกันอยู่
แล้ว
แต่มันยังตกอยู่
มันเป็นแนวใดก็มันยังออกไปจับกบตีสามตีสี่มึงไปญาปอบกินเฮ็ดหยัง
อ๋อมันโมยุ
มึงไปญาปอบไปญา กระสือกระหังกินเฮ็ดหยังก็ให้เขาออกหากินแน่เวลานั้นนะโอ้สุมานี่แม่แม้ แม้กระทั่ง ปอบซุ้มนี่ยังไปญาติอ๋อปอบเปิบนะซุ้มนี่ผีกระหอกกระหังซุ้มนี่ฮอดบ่ย่าน เวลาตีสามตีสี่
ท่านยืนพลาคออยู่
อย่า อย่าตี
คอเต่าชิ ชิ ชิ